เอาเลย ไปเชิญพี่วินใช่ไหม เออเดี๋ยวละ เข้าเลย
ไหนวะ เล่นเกม
ขึ้นปะเนี่ย พร้อมยังเอ่ย
Ready and gentlemen
ไม่ใช่ละ เราต้องชนะนะพี่เคลียร์ปะ ไม่งั้นเราเสียศักดิ์ศรี
พี่ก็ไม่อยากจะแพ้หรอกมันจะมีใครอยากแพ้ล่ะฮะพี่ถามดิ
พี่เดย่าไงพี่เดย่าเขาแพ้
ตอนนี้บ่าย
เขียว
3:30เพิ่งจะกินข้าวเช้า
ยังไม่ได้กินเลยพี่
กินแล้วแม่งปวดท้อง
โอเค เฮ้ยแต่ไว้กดเด็กเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่น่ากลัวแค่ไหนเราก็จะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมพี่วิน
ยกเว้นไอ้ไมเคิลล้อเล่นไม่ยอมแพ้หรอก
เดี๋ยวมากิน
ทุย
เฮ้ย พี่ ผมเชื่อมั่นในตัวพี่นะไอ้เจไว้อะ
ทำไมเปิดมาเจอดนตรีหลอนเลย
พี่เราอาจจะเล่นนี่อยู่ก็ได้อะไรวะไอเกมในโทรศัพท์อะ Identity V อะพี่
มันชื่อพูดอย่างนั้นมันเรียกชื่อไม่ถูก จริงๆมันคือ IDTV
เสียงโคตรกระตุกเลย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยตึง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 ละครัง
พี่วินเขาโดนเล่นแล้วอะ พี่วินครับเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
จะตายอะดิอุ้ยเหี้ย
ช็อตนะ
อี
ตัวไม่ได้ของกลาง เฟิร์สทำงานเลยเฟิร์ส
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยโอ๊ย
ไหน
โอ๊ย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 อ้า
หนักแล้ว พี่อย่าเพิ่งตายนะพี่ถึงเวลาไม่ไหว
ตายไม่เห็นกูไอ้โง่
โอ้พี่ลากมาแถวนี้เหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยแล้วโอ้ยเขาอยู่ใกล้ๆพวกเราเลยอะ เราไปช่วยที่เขาดีไหมเนี่ย ปัดไปก่อนเขาคงไม่ตายหรอก มั้ง ทำไม เออใช่ วันต่อไปไม่ต้องไปสน เอาเดี๋ยวไว้ไปช่วยพี่แล้วอ่ะ
ดีมาก
เดี๋ยววะ เข้ามาว่ะ พี่วินรอดแล้วอ่ะเพื่อนไม่ใช่ช่วย
อ่า
แล้วพี่อยู่ไหนครับ
พี่อยู่ใกล้ๆฆาตกร
พี่อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงใกล้ๆตรงที่แขวนน่ะ
โอเค พี่โชว์ตัวพี่หน่อย
ท่อนไม้อ่ะ
อ๋อเพื่อนมีนี่โอ้โห
เห็นใครเดินผ่านสองคนวะนะ
มันไล่มาแล้วพี่ช่วยเพื่อนด้วย
พลังความตัวเล็ก ไม่รู้ใช่ไหม เดินผ่านกูไปแล้ว
ไม่ช่วยเพื่อนละ
เดินผ่านกูไปแล้ว
เพื่อนเอาแต่รอดเอง เพราะเพื่อนเขาเสื้อผ้า เพื่อน เพื่อนเขาเอ้าเพื่อนอยู่บน เลยแล้ว เรายังไม่ปล่อยเพื่อนตายเด็ดขาด เราจะไปช่วยเพื่อนคอนเทนต์ ก็มาเด็กครับ บอลโล เอาขึ้นแล้วเหรอ ว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพี่ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ปั่นไฟ
ไฟปั่นไฟเครื่องปั่นอยู่ไหน เฮ้ยมันตามผมมา
แต่พี่ทำระเบิดเมื่อกี้อะ
โอเคพี่ จ๋า
อะไร
มันอยู่แต่ตรงบ้านอยู่บ้านตรงกลาง
โอ้
ระวังนะพี่ มาผมเปิดกล่องไว้แล้วต้องได้ของดีๆแล้วล่ะ ต้องเมดคิก แล้วสีม่วงแล้วระดับ ใครอยู่บนบ้าน เฮ้ยอุปกรณ์สีม่วงแม่ เก็บไว้อย่าเพิ่งใช้ I need fuel
เจอ The White The White
เราไว้จะ sleeping
The White จากนรกนะ เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเทพ
อ้าว
อะไรอะ เออสวยพี่สวย ปันปันปัน เราแพ้เราเสียชื่อเลยนะ
ไม่ ไม่เสียชื่อหรอก
เออว่ะมันเสียชื่อตั้งแต่พี่กรีดแล้วพี่
เฮีย เฮีย
เฮ้ย โอ้พี่วินใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮียอะไรไงโอ้
เอาดองแล้วอ่ะ
มึงหลอกกูอีดอก
ก็ไม่แบกผมเลยครับ
โอ้โห หน้าตะขอ
มาตะขอด้วย สวยงาม
เออลมหน้าตะขอ
ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วย
Stay to เอ้ยเฮียกู
แต่พี่ไม่กดทำไมอ่ะพี่เอ้ยทำไมพี่ไม่กด เอาดองเหรอ
ก็กดนะ
แต่กดพลาด
แต่ภาพเป็นจังหวะหนึ่ง
ไม่นะ โอ้หัวกะโหลก จะมาพี่วินาดูไอเทมของเพื่อนหน่อย
ดูละ
แต่เพื่อนกำลังทำอะไรอยู่
เดี๋ยวไว้กำลังปั่นไปข้างๆบ้านอะไรไม่รู้
อะไรคนน่ะ
อีกคนก็ปั่นไฟ
ที่เดียวกันปะ
หมอหมอใกล้ไม่หมอใกล้จะเสร็จแล้วตรงเครื่องหมอ
โอเค
แต่ดีไวซ์ยังเหลือเยอะนี่ไงดีไวซ์ทำระเบิด และดีไวซ์ก็กำลังไปหาหมอ แล้วก็ขึ้นบ้านไป
โอเค
แล้วฆาตกรก็กำลังไล่เดอะไวซ์แล้วเดอะไวซ์ก็มาหาหมอหมอหมอ
ว่าปันเสร็จแล้ว
แล้วหมอก็ปั่นเสร็จแล้วก็หนีไปทั้งคู่
ไปทางไหน
แล้วหมอก็โดนตบ
โอ้ ไม่ได้เรียก
ตอนนี้หมออยู่บนบ้าน
ไงอีก
แล้วหมอก็เข้าไปในบ้านอีกรอบ แล้วฆาตกรก็ไม่เห็นหมอ และฆาตกรก็เห็นหมอขณะที่หมอกำลังเข้าตู้แล้วหมอก็โดนแบก
ครับผม ไปแบกเอง เป็นไงต่อฮะเราต่อ
แล้วหมอก็กำลังดิ้น
ไงอีก
ดิ้นหลุดด้วยครับหมอสุดยอด จุกออเดย์นะฮะ
เราควรไปเปิดอีกประตูหนึ่งไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวดูเดี๋ยวไว้กันเดี๋ยวไว้หนี
ออกละเดี๋ยวไว้อยู่ข้างนอกละ
โอ้มันไม่ยิงว่ะดิเลยออก ลาก่อน ปล่อยคนหนึ่งไว้กับฆาตกร
มาละ มันออกแล้ว
จริงไง
มันถึงแล้วมันถึงทางออกแล้วเนี่ย
โอเค รอบโอ้พี่วินไม่น่าตายเลยไม่งั้นเราจะได้แบบ Mister Perfect กัน
โอ้ พี่กดพลาดไปนิดเดียวเอง
ที่ ได้รับ item
พลาดไปจังหวะเดียวเอง
เสียไปจังหวะ อ๋อ
โอ้4,000 ไอ้บ้าเอ้ยแต้ม
แปลก
4,000
ก็คนมันเก่งอะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้นะ
เอ้าอัดคลิปอ่ะ
อัดสิ